สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของคำบุพบทนะคะคำบุพบทนะ เด็กๆมาดูกันเลยนะคำบุพบทนะคะ ก็คือ เป็นคำที่ใช้บอกตำแหน่งนะคะ ที่ตั้งต่างๆนะคะ หรือใช้เชื่อมคำกริยากับคำนามนะคะ ซึ่งคำบุพบทเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สามประเภทดังนี้นะคะหนึ่งนะคะก็คือคำบุพบทบอกสถานที่นะคะคำบุพบทบอกสถานที่ เช่น ใต้ เหนือ บน ล่าง ที่นะคะ ข้างหน้าข้างหลังนะคะ บอกสถานที่นะ ใต้ เหนือ บน ล่าง ที่ ข้างซ้าย ข้างขวานะคะ เป็นการบอกสถานที่บอกตำแหน่งต่างๆนะคะ อย่างเช่น กาน้ำวางอยู่บนชั้นวางของนะคะคำว่าบนตรงนี้นะคะ ก็คือคำบุพบทนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ เป้นั่งอยู่ข้างหน้านกนะคะคำบุพบทก็คือคำว่าคำว่าอะไรคะคำว่าข้างหน้านะคะ เด็กๆข้างหน้าอ่ะอย่าลืมนะคำบุพบทคืออะไรคำบุพบทนะคะ เป็นคำที่ใช้บอกตำแหน่งที่ตั้งต่างๆ เป็นการเชื่อมคำกริยาคำนาม ซึ่งพวกเราเนี่ยเรียนมาแล้วนะคะคำกริยาคำนามนะคะ ซึ่งมีอยู่สามประเภทนะคะคำบุพบท ประเภทที่หนึ่งก็คือคำบุพบทบอกสถานที่นะคะ เช่น ใต้เหนือบนล่างที่ข้างหน้าข้างหลังนะคะคำที่บอกตำแหน่งนั่นเองเนาะอ่ะทีนี้นะคะสองนะคะ ประเภทที่สองนะคะก็คือคำบุพบทนะคะ บอกความเป็นเจ้าของ เช่น แห่งของนะคะ อย่างเช่นนะคะ กระปุกออมสินของคิมมีขนาดใหญ่ของคิมเนี่ยเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ หรือว่าจะเป็นนิชานะคะ เป็นนักเรียนดีเด่นแห่งปีนะคะ แห่งปีนะคะ ก็เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ต่อมานะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ มอบรางวัลแก่ผู้ชนะนะคะ มอบรางวัลแก่ผู้ชนะ ดังนั้นคำบุพบทก็คือคำว่าแก่นั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็น วี แปรงฟันเพื่อให้ฟันสะอาดนะคะอ่าคำว่าเพื่อนะคะก็คือเป็นคำบุพบทนะคะ ดูซิมีคำว่าอะไรบ้างคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของก็จะมีคำว่าของคำว่าแห่งคำว่าแก่ของว่าเพื่อเพื่อใครเพื่อของเพื่อเราใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาสามนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ รู้หรือไม่การใช้คำบุพบทนะคะคำว่าแก่คำว่าแด่ ต่อนะคะ มีความคล้ายคลึงกันนะคะ จึงควรรู้หลักการใช้ให้ถูกต้อง อย่างเช่นคำว่าแด่นะคะ ถ้าใช้คำว่าแด่เนี่ยใช้กับใครนะคะ แด่จะใช้กับ ให้บางสิ่งบางอย่างกับบุคคล หรือวัตถุอันเป็นที่เคารพรักสักการะนะคะ เช่นนักเรียนมอบดอกไม้แด่ผู้อำนวยการนะคะ ก็จะใช้คำว่าแด่นะคะอ่าหรือว่าจะเป็นคำว่าแก่ คำว่าแก่เนี่ยก็จะใช้กับการให้บางสิ่งบางอย่างนะคะ กับผู้น้อย หรือผู้ที่เราผู้ที่เท่าเทียมกันนะคะ เช่นพ่อให้ของขวัญแก่ลูกนะคะพ่อให้ของขวัญแก่ลูกนะ ต่อมาคำว่าต่อนะคะคำว่าต่อเนี่ยก็จะเป็นการ ใช้กับการยื่นข้อเสนอต่างๆนะคะ อย่างเช่น คณะกรรมการนักเรียนนะคะ เสนอโครงการต่อครูที่ปรึกษานั่นเองนะคะ เป็นการยื่นข้อเสนอต่างๆ นั่นเอง เด็กๆก็จะเห็นข้อแตกต่างนะคะ และนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาประเภทที่สามนะคะคำบุพบทบอกเวลานะคะ อย่างเช่นคำว่าตั้งแต่จนกระทั่งเมื่อนะคะ อย่างเช่น หญิงตื่นนอนตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ หรือว่าแม่ไปซื้อผักเมื่อเช้านั่นเองนะคะ หญิงตื่นนอนตั้งแต่หกโมงเช้าคำบุพบทก็คือคำว่าตั้งแต่นะคะ เป็นคำบุพบทบอกเวลานะคะ แม่ไปซื้อผักเมื่อเช้าเมื่อนะคะ ก็คือเป็นคำบุพบทนะ หรือว่า น้ำฝึกทำอาหารเป็นประจำนะคะ จนกระทั่งเปิดร้านอาหารของตนเองนะคะ ก็เป็นบุพบทบอกเวลานะคะ เป็นเวลาเปิดร้านนั่นเองนะคะ อ่ะเห็นยังว่าคำบุพบทบอกเวลามักจะมีคำว่าตั้งแต่คำว่าเมื่อคำว่าจนกระทั่งนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เพื่อนๆตามหาคำบุพบทที่อยู่ในประโยคให้หน่อยครับ เด็กๆดูซิอย่างคำแรกนะคะ ประโยคแรก เล็กตีไข่ในชามคำบุพบทคือคำไหน อ่าเล็กตีไข่ในชามคำไหนเอ่ย คำว่าในนะคะอ่าบอกตำแหน่งนะคะ บอกตำแหน่งนะ หรือว่ามาดูประโยคที่สองแม่วัวของน้าใจแม่วัวของ ของน้าใจอ่าคำบุพบทคือคำว่าของนะคะ เป็นคำบุพบทแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ ปู่ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์คำไหนคือคำบุพบท คำไหนเอ่ย คำว่าแด่นะคะ อ่ะเมื่อเช้าฝนตกเมื่อเช้าคำบุพบทบอกเวลาคือคำว่า คำว่าอะไรคะ คำว่าเมื่อนะคะ เด็กๆคำว่าเมื่อนะ ต่อมาแมวอยู่บน ตับโอนะคะ บอกตำแหน่งคือคำว่า บนนั่นเองนะคะ ต่อมา คำบุพบทนะคะ ที่อยู่ในประโยคนี้ดูซิโอซ้อมเต้นเพื่อแสดงงาน วันเด็กอ่าคำไหนเอ่ย คุณคุณไหมคำว่า คำว่าเพื่อนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เราเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำบุพบทกันแล้วใช่ไหม อ่าดังนั้นนะคะ ครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ คำชี้แจงนะคะให้เราเนี่ยนะคะ ดูภาพนะคะ แล้วก็เลือกคำบุพบทมาแต่งประโยคนะคะ ให้สัมพันธ์กัน หรือว่าจะเลือกรูปภาพนะคะ มาแต่งประโยคให้สัมพันธ์กันด้วยก็ได้นะคะ อย่างเช่นอ่ะดูภาพแล้วอ่ะลองเลือกซิภาพไหนที่พอจะมาแต่งประโยคเกี่ยวกับคำบุพบทนะคะ ให้สัมพันธ์กันได้บ้างอ่ะอย่างเช่น ประโยคแรกนะคะ พระราชาบรรทมอยู่บนเตียงนอน มีไหมพระราชาอ่านี่ไงพระราชา แล้วก็มีเตียงนอนด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้คำบุพบทคือคำว่าบนนั่นเองนะคะ เด็กๆลอง แต่งประโยคดูนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ช่วงนี้อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ